สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับ ไปที่แอป Telegram ครับผม วันนี้ผมมีเทคนิคมาฝากนะครับ ในการส่งรูปยังไงนะครับ ให้ได้ความคมชัดที่สุดนะฮะ อย่างแรกนะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เจ้าแชทที่เพื่อนๆต้องการจะส่งรูปก่อนนะครับ แล้วก็ไปตรงคลิปหนีบกระดาษตรงนี้นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับถ้าเกิดเครื่องอื่นเนี่ยมันอาจจะอยู่มุมอื่นยังไงก็สังเกตที่ไอคอนนะครับ ก็จิ้มไป1ทีครับผม จากนั้นนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งเลือกรูปที่จะส่งนะครับ ให้เพื่อนๆไปเลือกเป็นไฟล์แทนครับ ที่เป็นรูปไฟล์ตรงนี้นะครับ อันที่2 กดเข้าไป1ทีครับผม จากนั้นนะให้เพื่อนๆเนี่ยไปเลือกรูปจากแกลเลอรี่ได้เลยครับ กดเข้าไปครับผม แล้วก็เลือกรูปภาพที่ต้องการจะส่งได้เลยครับ โดยในตรงนี้นะครับ เราสามารถส่งพร้อมกันเนี่ยไม่ใช่แค่รูปเดียวนะ สามารถส่งพร้อมกันได้หลายรูปเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็กดทางที่เป็นรูปจรวดตรงนี้ไปได้เลยครับ มันก็จะเป็นการส่งไปนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะส่งไฟล์ตามขนาดต้นฉบับไปเลยนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งเวลาเขาเปิดดูนะครับ ก็จะได้ภาพที่คมชัดแน่นอนครับผม ลองนำไปทำดูนะครับ ได้ผลยังไงมาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ และก่อนปิดคลิปอย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ